นับเก้า อัพ ไป ไม่ต้องย่อง
แสดงความเคารพพระประจำหน่วยฝึก โรนาวัทยาพัฒน์
หน่วยฝึกทหารใหม่กรมทหารราบเจ็ดตามระเบียบครับ หน่วยฝึกทหารใหม่กรมทหารราบเจ็ดแถวตรง แสดงความเคารพธงประจำหน่วยฝึกตรงหน้าย่าฮัด มือลง ตามระเบียบพัก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านผู้ปกครองนะครับในลำดับต่อไปนะครับ น้องจะแสดงสาธิตตัวอย่างการฝึกนะครับ ที่ผ่านมาเป็นการฝึกนะครับ บุคคลท่าเบื้องต้นนะครับ โดยเป็นการฝึกบุคคลท่ามือเปล่านะครับ ดังกล่าวนะครับก็จะเป็นการ ที่น้องๆได้แสดงในปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกศึกษานะครับในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยลักษณะท่าทางที่ท่านผู้ปกครองเห็นนะครับก็จะมีลักษณะท่าทางที่มีความแข็งแรงนะครับ บางคนน้องๆอยู่ที่บ้านนะครับอยู่นิ่งไม่ได้นะครับอยู่กับลิงเลยแต่อยู่นี่นิ่งกิ๊บ นะครับเป็นการฝึกในตัวระเบียบให้น้องนะครับ
ขวา กลับหลัง กลับหลัง ต่อไปถ้าถึงซ้ายก็ถึงขวา ซ้ายถึงขวาหันใหม่ ถึงซ้าย ขวา ต่อไปครูจะให้ปฏิบัติในท่าถอดหมวก แบบเปิดขั้นตอนรออึบนะ พร้อมนับด้วยทำไมทราบ ทราบ
ในส่วนของการฝึกของน้องๆนะครับ ทุกท่าทุกท่วงท่านะครับจะมีขั้นตอนการปฏิบัติ เป็นขั้นตอนที่เป็นแบบอย่างแบบเดียว
ต่อไปครูจะให้ปฏิบัติท่าสวมหมวก หันใหม่สวมหมวกสวมหมวก ครูจะให้ปฏิบัติอีกรอบหนึ่ง ในท่าถอดหมวกและสวมหมวก หันใหม่ ถอดหมวกถอดหมวก ต่อไปจะให้ปฏิบัติในท่าสวมหมวก หันใหม่ สวมหมวกสวมหมวก ปฏิบัติเสร็จแล้วนิ่งไว้ ต่อไปคุยสั่งกิริยะนะตามระบวดนะ ข้างในกิริยะประจำแถว
การสาธิตการแสดงการฝึกของน้องๆนะครับได้จบลงเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือจากท่านผู้ปกครองให้น้องๆด้วยครับ